มาแล้วทุกคน โหลดกันยังแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์ถอนเงินได้ทุกวัน มีสินค้าให้ช็อป มีระบบคำนวณรายได้ทำนายหน้าได้จุกๆเลย แอปมณีแดงนั่นเองทุกคนไปดูวิธีกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเข้ามาที่ Play Store นะคะ วันนี้เราโหลดที่ Play Store ก่อนนะ iOS รอก่อนนะจ๊ะ แล้วเราก็ค้นหาคำว่ามณีแดงสะกดแบบนี้สะกดให้ถูกต้องนะ จากนั้นค่ะก็เลื่อนหาเลยคำว่ามณีแดงมณีแดงนะคะ โลโก้สีแดงๆแบบนี้ แล้วก็จิ้มไปเลยค่ะ จิ้มไปเลย จากนั้นนะคะกดติดตั้งค่ะ กดติดตั้งแล้วรออึดใจเดียวทุกคน อึดใจเดียว แล้วเราก็จะได้ใช้แอปพลิเคชันมณีแดง เรียบร้อยแล้ว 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 เสร็จแล้วค่ะทุกคน ติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูนะคะ แล้วกดเปิดข้างล่างตรงนี้เลยนะคะ กดเปิด แล้วเราก็จะเจอหน้าตาแอปพลิเคชันแบบนี้แท้ๆตื่นเต้นที่สุดเลยค่ะทุกคน เร็วๆนี้เราจะดาวน์โหลดใน iOS ได้ด้วยนะ ดาวน์โหลดพร้อมกันได้ทั่วโลกเลยนะคะ แต่ทุกคนอย่าลืมค่ะ ใครที่ยังไม่มีรหัสผู้แนะนำติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านด่วนด่วนด่วนอย่าลืมอย่าพลาดนะคะ เพราะแอปพลิเคชันมณีแดงปังสุดๆ ปังเวอร์วัง ใครไม่ปังเราปังค่ะ ใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ กดคอมเมนต์เอาไว้ว่าสนใจหรือว่าอยากรู้ว่าทำเงินได้ยังไง กดติดตามเอาไว้ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปค่ะ